สวัสดีจ้า พามากินข้าวจี่จ้ะมื้อนี้ กินข้าวจี่กับซุบมะเขือเด้อจ้ะ อืม สิให้เบิ่งซุบมะเขือ อืม แสงหา มาเด้อจ้าแซ่บแซ่บนำกัน อืม ซุบมะเขือ กินข้าวจี่กับซุบมะเขือ อืม แซ่บ คุยคำใหญ่ใหญ่ซุบมะเขือ อาบน้ำผมบ่ทันแห้ง หิว ได้แก้วมังกรมานำ มีประโยชน์เด้อแก้วมังกร อืม แซ่บขนาด บ่ได้ตั้งขากล้องก็เลยถือเอง อืม ซื้อมาสองชิ้น อืม ชิ้นที่สอง ต้องรีบกินให้เบิด เพราะว่าถ้าไว้เดี๋ยวมันสิแข็ง ตอนนี้กำลังนิ่ม เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ